การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ระยะที่ 2 การเรียนรู้ในสภาพจริง ณ สถานศึกษาและองค์กรต้นแบบ ศึกษาดูงานการบริหารงานณสถานศึกษาต้นแบบ โรงเรียนขนาดกลาง โรงเรียนปากพยูนพิทยาคาร โรงเรียนปากพยูนพิทยาคาร ตั้งอยู่อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีการบริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ ผลสัมฤทธิ์ดี มีคุณธรรม นวัตกรรมเด่น เน้นเทคโนโลยี ตามวิถีพอเพียง โรงเรียนปากพยูนพิทยาคาร บริหารงานโดย นายอนุกูลชุมทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนปากพยูนพิทยาคาร ศึกษาแหล่งเรียนรู้ นวัตกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านเกษตรกรรม กิจกรรมไร่นาสวนผสม ณ สวนลุงใจ เกษตรทฤษฎีใหม่ ยึดหลัก พอดี พอเพียง พอควร ปฏิบัติตามพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 ศึกษาดูงานการบริหารงานสถานศึกษาต้นแบบ โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ณ โรงเรียนพัทลุง โรงเรียนพัทลุงตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมือง อำเภอเมืองพัทลุง โรงเรียนพัทลุงแบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 6 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน บริหารงานโดย นางพรเพ็ญ แปวประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนพัทลุง ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนพัทลุงเป็นโรงเรียนยอดนิยมชั้นนำระดับประเทศ ที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการ และมุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม สู่การเป็นพลโลก ศึกษาแหล่งเรียนรู้ชุมชน เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ณ หมื่นฟาง ตำบลตำนาน อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ศึกษาแหล่งเรียนรู้ชุมชน เรียนรู้การจัดการหลักสูตร การจัดการโรงแรม ณ โรงแรมโนราวิว วิทยาลัยเทคนิคพัทลุง